สวัสดี
สวัสดีค
สวัสดีครับ
ครับ
่ะ
พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ
มามอย
เมาไม
ครับผมพบกันนะครับทุก
อ่า
วิว
วันพฤหัสนะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกานะครับ ที่ช่องไทยสตาร์ทีวีครับ
ใช่แล้วค่ะรับชมได้ทุกช่องทางทั้ง
ใช่ค่ะ
C band และ เค ยู band นะคะ
ครับ
ค่ะ
โอ้
ผม
โห
ครับ
จานดูได้ทุกจานค่ะคุณขาจานส้มจานเหลืองจาน
ครับ อ่าฮะ
ยกเว้นจานข้าวค่ะ
ยกเว้นอะไร ได้
ครับแล้วนะรายการของเรานะครับเรียกได้ว่าครบรสทุกรสชาตินะครับเพราะว่ามี
ครับ
ค่ะ
สองหนุ่มหล่อครับหนึ่งสาวสวยแล้วอีกหนึ่งตุ๊ดนะครับ
ไอเดี๋ยว
ไม่ใช่นะ
ได้
เมาหนู
ครับ
อ่า
เขาไม่ได้เรียกว่าตุ๊ดห้ามเรียกว่าตุ๊ดเรียก
พี่ก็เป็นลูกครึ่งนะครับอ่า เรียก
เขาเรียก
ตุ๊ดไม่
ว่าอะไรพี่
อะไรคะ
ได้เรียกตุ๊ดเดี๋ยวไม่สบาย
ครับ
อ่า
เราเรียกว่าอะไรพี่
เขาเรียกผู้หญิง
อ๋
อ๋อ
เออเออฮะ
ครับเป็นลูกครึ่งนะครับพ่อบ้างแม่บ้าง
อ อ่ะพ่อว่าไงบ้าง
ยังไงเนี่ย
ตายแล้ว
ครับผมและทุกสัปดาห์นะครับเราก็จะมีข่าวนะครับเด็ดๆเนี่ยมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะครับ
ยังไงเนี่ยอือฮึ ใช่แล้ว
อย่าง
อืม
ค่ะ
เช่น วันนี้นะครับมาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันก่อนเลยดีกว่าครับผม
อ่า
คอหนังทั่วโลกเนี่ยทำเอ่อเกิดอาการช็อกกันเลยทีเดียว
ทำไมคะคุณ
ทำไมพี่
เพราะเพราะว่านะครับผมเมื่อมีข่าวลือระบาดทางอินเทอร์เน็ตครับผมว่าพระเอก
ว่า
ว่า
มาเซอร์นะครับอย่างจอห์นนี่เดปป์เนี่ย
ค่ะ
เสียชีวิตแล้ว
โอ้
จอห์นนี่เดฟ
ใช่ครับผม
ที่ผมยาวๆยังไงนะ
เท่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 ๆ
ที่เล่นเรื่อง Pirate of the Caribbean ครับผม
อ๋อ
เออ
อื
ตามข่าวนะครับเขาบอกว่ามีการปล่อยข่าวมาเนี่ยว่าเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชนครับ
ม วา
โอ้โห
อ๋อ
ย
ครับผมแต่ตอนนี้นะครับผมล่าสุดเนี่ยสื่อฮอลลีวูดต่างๆนะครับผมก็ออกมายืนยันแล้วนะครับ
ฮะ
ค่ะ
ว่าจอห์นนี่เดปป์ยังอยู่
อ่า
ยังอยู่ยังไม่ตายนะคะ
ยังมีชีวิตอยู่นะครับ และอยู่อย่างสุขสบายดีเลย
อืม
อ่า
อ่า
ยังมีชีวิตที่สบายนะครับผมแล้วก็ไม่มีอุบัติเหตุใด
อืม
ๆ เกิดขึ้นครับผม
อ๋อถ้าเป็นคนไทยนะเขาเรียกว่าต่ออายุค่ะ
อ๋อค่ะ
ครับผมอย่าง
อ่ะ
ต่อ
นี้
ครับ
อายุนะอายุยืนอีกหมื่นปี
แล้วคือแล้วเขาไม่เดินออกมาในข้างนอกตลาดบ้างเลยเหรอคะข่าวถึงได้แบบว่า
ครับพี่ โอ้คนดังระดับนั้นนะครับ
แบบว่าตายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
นี่เธอคนดังเขาไม่เดินออกมาขนาดนั้น
ฮะ
ใช่
หรอกอืมเขาก็อยู่แต่ในบ้าน
อ้าวเหรอคะ
แต่พี่ต้นส้มไม่ได้นะโอเดินล่อนทั้ง
กลัวคนมาทำข่าว
โอ้โห
วันเลย
ตลาดนัดแถวบ้านฉันจะไปดูเถอะถ้าไม่เจอฉันน่ะไม่ใช่เออ
เดินลาก <laughs> เดิน
นี่ใช่ไหมคะที่ขึ้นที่ที่หน้า
ค่ะ
ครับผม
จอนะคะหล่อมากเลยเนาะดูเขามี
ครับนี่ โอ้โห
เท
เสน่ห์เนาะ
ใช่ตอน่นี้นะครับเรื่องล่าสุดที่เขาเล่นนี่ก็คือเอ่อ Public Enemy
ใช่ เรื่องอะไร อ๋
อ่า
อ่าเล่นเรื่องนี้นี่ก็ดังมากๆเลยนะครับ
อ อืมอืมอืม
อ่า
แบบว่าเป็นเหมือนกับเป็นโจรปล้นธนาคารนะครับ
อืมอืมอืม
สมัยยุค
อืม
sixty
มีข่มขืนไหมไม่มี
ทำไมคะเห็นหน้าเขาอย่างนี้เขาเป็นคนดีบ้างก็ได้
เหมือนหื่นนะคะดิฉัน
เหมือนหื่นใช่ไหม
ใช่
ชอบดิฉันชอบใช่
หน้าเหมือนหื่น
ซึ่งสาเหตุนะครับของการเป็นคนที่ปล่อยข่าวเนี่ยเนื่องมาจากซี
ใช่ใช่ อืม อืมอืมอืม
เอ็น เอ็น ปลอม
อ
อ๋อ
อ๋อ
๋อ
มีคนทำซี
อืม
เอ็น เอ็น ปลอมครับผมแล้วปล่อยข่าวมาว่าจอห์นนี่เดปป์เนี่ยเสียชีวิต
อืม
แต่นี่ไม่ใช่
อืม
อ๋อ
ดาราฮอลลีวูดคนแรกนะครับผมที่เป็นข่าวแบบนี้
ค่ะ
อ่า
อืม
นะครับผมยังมีอีกนะครับไมลี่ไซรัสนะครับและทอมแฮงก์ก็
ฮะค่ะ
ทอมแฮงค์
เคยโดนกรณีแบบนี้มาแล้ว
อืม
อื
ครับ
อ่า
อ่า
ม
เรียก
ทอม
ครับผม
ว่า
แฮงค์นี่เขาเขากินเหล้าเยอะเหรอคะเขาเขาเป็นอะไรคะเขาทำไมเขาแฮงค์
ค่ะ
ครับ
นามสกุลเขาชื่อเขาเธอ
อ๋อเหรออ๋อเหรอ อ๋อเหรอคะ
บ้าเหรอใครจะไปกินเหล้าเยอะแล้วมาแฮงค์ไม่ใช่คน
นึกว่าแบบว่า
ครับผม
ไทย
เป็นฉายาไปเลยทีเดียวก็เลยกลายเป็นนามสกุลอะไรอย่างงี้
ใช่ไหม ทอมแฮงค์เออมัน
ครับผม
เออ
เลิศว่ะ
เออ
นะ
อืมค่ะอ่ะ
ครับ
ข่าวต่อไป
มายังไงกันต่อคะ
ครับ
ก็บรรดานักแสดงนะครับของฮอลลีวูดก็เรียกได้ว่าโดนข่าวนี้กันเยอะพอสมควรนะครับพี่
อืม
ใช่
ใช่ครับผม
โอ้ก็เป็นการสร้างกระแสนะผมว่านะครับ
ครับผม ถ้าเป็นพี่บอกว่าพี่ต้นส้มเสียชีวิตเนี่ย
อันนี้เชื่ออันนี้เชื่อ
เลี้ยงฉลองกันทั้งประเทศ
ค่ะดิ
แล้วคนก็มาดูหลักฐานดูจากกองพิสูจน์หลักฐานแล้วอีนี่น่าเป็นจริงๆมัน
โอ้ทำไมเสียไปกี่วันแล้วก็ทำไมถึงอืด
มันอืดบ้าอย่าเรียกฉันว่าอืดเรียกฉันว่าฟู
อ่าครับ
ครับผม
ต่อไปนะครับเป็นข่าวของผมเองนะครับ
อือฮึ
ครับ
ก็ นะครับในชีวิตของเรานะครับคนเราเนี่ยมักจะที่ชอบแบบถอดใจนะครับผิดหวังตลอดเวลานะ
ครับ
อืม
ครับเนี่ยนะครับเลยนำข่าวนี้มาให้เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ
ครับ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
แม้ความพิการนะครับของใครหลายๆคนนะครับอาจจะดูเป็นปัญหาสำหรับการดำเนินชีวิตในแต่ละวันนะครับแต่ดูเหมือนคนพิการเนี่ยบางคนเนี่ยจะมองไม่เห็นความพิการของตนเองนะ
อืม
อ่
ครับ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้บอกว่ามันเป็นปัญหาสำหรับชีวิตเขาด้วยนะ
า
ใช
ครับ
อ่า
ครับ
่
ค่ะ
ครับกับหญิงสาวคนนี้ครับหวังเจียนจินนะครับนักเขียนสาวผู้พิการนะครับวัย สิบแปดปีนะครับจากเมืองเซินเจียงนะครับในมณฑลเจียงชู่นะครับของประเทศจีนครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อ่า
ที่เกิดมาพร้อมความพิการนะครับทางสมองนะครับ
อ๋อ
ทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะควบคุมร่างกายอะไรได้เลยนะครับเรียกได้
ครับ
อืม
ว่าเป็นอัมพฤกษ์เลยก็ได้
อา
เอามา
อัมพาต
มาพึกษ์อัมพาต
เอาเอามาพฤกษ์เอามาพาด
ใช่ครับทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองอะไรได้เลยนะครับและแน่นอนนะ
อืม
อืม
ครับในวัย
ครับ
สิบแปด ปีครับเขาไม่สามารถมีสังคมเพื่อหรือว่าจะไปเรียนหนังสือนะครับเหมือนที่วัยรุ่นปกติได้ทำกันนะครับ
อืม
ครับ
แต่เจ้าตัวเนี่ยก็ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตานะครับเธอก็ไม่ได้นั่งอยู่เฉยนะครับปล่อยเวลาให้หมดไปเปล่าๆนะครับเธอพยายามเรียนหนังสือนะครับ
อ๋อค่ะ
อ๋อ
ผ่านทางอินเทอร์
ค่ะ
โอ้โห
เน็ต และผ่านทีวีนะครับ เรียกได้ว่าใครนะครับที่บอกว่าสามภาษาเนี้ยยากที่สุดในโลกนะครับ
อ่าฮะ
อืม
เธอคนนี้สามารถทำได้ครับ
ไว้ตาย
ทั้ง
สามภาษานี้ได้แก่อะไรบ้างครับ
อ่าภาษาจีนครับ
จีน
อืม
เกาหลี
อืม
เกาหลี
ญี่ปุ่น
อ๋
ญี่ปุ่น
อ๋อ
พูดอ่านเขียนได้หมดเลยนะครับ
อ
โอ้โห
อ่า
อืม
เก่งมาก
อ๋อ
จนเธอนะครับบอกว่าภาวะพิการครับจนแทบจะเป็นอัมพาตเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้เธอย่อท้อต่อความใฝ่ฝันที่จะเป็นนักเขียนแต่อย่างใดนะครับ
ค่ะ อื
โอ้โห
เธอกลับเริ่มนะครับฝึกคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์ด้วยริมฝีปากครับ
ม
ครับ
เป็นอวัยวะส่วนเดียวที่เธอสามารถใช้ได้
อ๋อแสดงว่าเขาบังคับร่างกายไม่ได้
โอ้โห ใช
ใช่ครับ
่
ใช่เขาบังคับร่างกายไม่ได้
อ่าแล้วแต่งนิยายนะครับเผยแพร่บนอินเทอร์เน็ตเนี่ยและเป็นที่ชื่นชอบของผู้คนมากมายนะครับโดย
ค่ะ อือฮึ
นิยายที่เธอแต่งเนี่ยมีคนเข้าชมถึงเกือบถึงพี่ส้ม
อ๋อ
ครึ่งล้านนะครับก็คือ สามแสนสี่หมื่น คนนะครับกล้องซูมได้นะครับ
ครึ่งล้าน
มึงเม้าท์มอยส์กับบน
เป็นไง
กล้องซูม
หนังหนังกำพร้า
อึ้งกันเลยที
พี่
หัวดิฉันเนี่ย
เดียว
นะครับครึ่งล้าน
พี่ครับ
เมามอย
ครับซูมได้นะครับ
จริง
นี่คนเนี่ยคนนิยมมากเลยใช่ไหม
อ่
ๆอืม
ผมก็พิการเหมือนกันครับ
า
พิการอะไร
พี่กันอะไรคะ
มีอยู่เก้านิ้วครับ
โอ้
ไอ้
ย
สาวๆเห็นนี่กรี๊ดตลอดเลยรับรับไม่ได้บอกว่ารับ
ทำไมคะ ทำไม
ทำไมคะ
ไม่ได้มีเก้านิ้ว
<laughs>
เดินเป๋อะพี่
ทำไมคะ
โอเคครับ
เก้า
ลามกนะเนี่ยเราอะคิดเยอะนะเนี่ย
อ่า
ผมหมายถึงเนี่ยนิ้วเท้าผมเหลือเก้า
อ่
เออ
นิ้ว
ครับ
อุ้ยพี่ก็นึกว่าไอ้นั่น
า
เออ
เสียศูนย์เลย
จน
เออ
ทีเดียว
ในที่สุดนะครับสำนักพิมพ์เนี่ยก็ทนความฮอตและความฮิต
ใช่
ค่ะ
ของนิยายของเธอไม่ไหวนะครับ
ครับ
อ่า
ติดต่อขอพิมพ์เป็นหนังสือนะครับ
อืม
ออกจำหน่ายซึ่งถือว่าเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่สำหรับคนพิการครับ
ค่ะอือหือ
ครับ
ที่แทบจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ
ครับ
อืม
อืม
โอ้
เราอย่าลืมนะว่าคนที่เขาเป็นอย่างเงี้ยสมองจะจีเนียส
เป็น
อ่า
มาก
ใช่ครับ
เนาะ
ใช่ในการคิด
แล้วผมว่าเขามีมีความมุ่งมั่นด้วยนะครับเธอพยายามเขียนนิยายและอัปเดตมันอย่างรวดเร็วนะครับเท่าที่จะทำได้แล้วนะแต่ก็
ใช่
ค่ะ
มีบรรดาอีเมลนะครับของแฟนคลับเนี่ยส่งมาบอกว่าอ่าไม่ทันใจเพราะว่า
อืม อ
อ่า
เธอนะครับอยากจะรีบอ่านอยากจะอะไรเพราะว่าของนิยายของเธอเนี่ยเป็นที่ที่ยอมรับ
ืม
ครับ
คิด
มากครับ
ผม
ติดมากเลยใช่
ใช่
ใช่
ไหมคะ
ใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆไม่ต้องรีบเพราะรีบ
ครับ
ครับผม
มาเดี๋ยวเธอคิดไม่ทันค่ะ
ถ้าใครอยากเอ่อดูนิยายนะครับมนต์รักป้าแช่มก็เดี๋ยวติดต่อทางป้าแช่มได้นะครับ
อืม
ได้ครับติดต่อมาได้เลยนะครับ
ทุกวันนี้นี่ไม่ ไม่ได้ใช้ปากเขียนนะครับผมเอาจมูกดัน
อ่าครับ
จมูกได้
คีย์บอร์ดอยู่
บ้าจะเล่นอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องอะไรครับ
อ่า
ตายกี่ชาติก็ลาดไม่ลง
โอ้
เออ
โห
อ่าครับโดยเธอนะครับคนก็สงสัยว่าเนี่ยเธอใช้ริมฝีปากในการเขียนนะครับ
ครับ
ใช
เธอเลยบอก
ค่ะ
่
ออกมาบอกว่านะครับเธอใช้เวลาในการเขียนนิยายนะครับตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงตีหนึ่ง
โอ
โอ้โห
นะครับ
้
โดย มีนอกจากเวลากินข้าวแล้วการนอนแล้วเธอก็ได้ใช้เวลาอยู่หน้าคอมพิวเตอร์เพื่อเขียนนิยายตลอดเวลา
อื
ครับ
นะครับแต่ก็ยัง
ม
อ่าไม่ทันใจสำหรับบรรดาแฟนคลับนะครับ
อืมค่ะ
ครับผม
ซึ่งหวันหยุนชีนะครับพ่อของเธอเนี่ยก็รู้สึกว่าทึ่งนะครับเพิ่งรู้ว่าลูกสาวตัวเองเนี่ยมีความสามารถขนาดนี้นะครับเพราะว่าเขาบอกว่าลูกสาวเขาไม่เคยออกจากบ้านเลย
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเธอไม่สามารถที่จะเดินหรือเคลื่อนไหว
อืม
ค่ะ
ได้นะครับแต่มีความสามารถขนาดระดับนี้นะครับแล้วก็
อ๋อ
อ่า
เป็นที่นิยมขนาดขนาดนี้เนี่ยพ่อของเธอก็รู้สึกทึ่งนะครับแล้วก็ดีใจกับเธอมากๆครับ
ครับผม ครับ
อืม
แต่ถึงแม้ว่าเธอนะครับจะประสบความสำเร็จนะครับอย่างที่ฝันไว้แล้วนะครับ
บรรดา
อืม
เธอก็ยืนยันครับว่าเธอจะยังคงเขียนนิยายทางอินเทอร์เน็ตต่อไปนะครับ
ครับ
อ่า
เพราะนี่คือสิ่งเดียวนะครับและความสุขเดียวที่ผู้พิการอย่างเธอจะสามารถทำได้ครับ
โอ้โห
ค่ะ
ค่ะ
บรรดาเนี่ยแฟนคลับนะครับต้องเห็นใจเธอนิดนึง
อืม
ใช่
อย่าไปเร่งเธอมากเลย
เจอเมื่อยปาก
<laughs>
เออ
มันโอ้
อ่า
อย่าง
โหใช้
ใช่ครับ
น้อยๆต้องฝากบอกเด็กไทยนะคะต้องฝากบอกเด็กไทยที่ตอนนี้ใช้อินเทอร์เน็ตผิดวิธี
ได้พักบ้าง ค่ะ
ครับ
ใช่ครับ
นี่คือแบบอย่างที่ดีของเยาวชนนะคะที่ควรจะใช้อินเทอร์เน็ตให้ถูกต้อง
ค่ะ
ใช่แล้วครับ
นะคะมนุษย์เป็นคนสร้างอินเทอร์เน็ตดังนั้นอย่าให้อินเทอร์เน็ตควบคุมมนุษย์ค่ะเรา
อ่
ครับผม
ต้องควบคุมอินเทอร์เน็ตโอเค
าใช่
อ่าโอเค
อ่ามาข่าวต่อไปเลยค่ะ
มีสาระเรามาประเทศไทยกันบ้างนะคะนี่เลย comeback แล้วรู้ไหมใคร
อ่าใครครับ
ใครคะ
comeback แล้ว
ใครเอ่ยใครเอ่ย comeback แล้ว
ใครอ่ะ
อ๋อพี่เบิร์ดเบิร์ดธงชัยอ่
โอ้ย
โอ้
า
ยพี่เบิร์ดไปไหน
บอลก็ไม่ได้ไปไหนก็อยู่เขาเหมือนเดิม
อ๋อหรือนี่ครับ comeback แล้วใช่ไหมครับ
ใครอะ
ใคร
ป่าต๊อก
ปาท็อก
โอ้ยไม่
เฮ้ย
แล้วแล้วเสียชีวิตไปแล้วครับ
อันนั้นอันนั้นเขา
หรือว่า comeback กลับมา
จะออกมาจากโรงเลยทีเดียว
อ่า
ป่าต๊อกใครอ่ะไม่รู้จัก
ไม่ใช่
อ๋อ
เลยอ่ะ
แต่เรารุ่นนั้นใช่ไหม
เกิดไม่ทันเกิดไม่ทันเกิด
เออ
รุ่นน้องแม็กเขาอัน
ไม่ทัน
บ้าบอโต
นั้นอ่ะอันนี้พี่
ครับผม
มาก็เจอณเดชน์แล้วย่ะอืม
อ๋อ
รู้แล้วพี่ชายของผม
อืม
ใครวะ
ใครคะ
ของผมฟิล์มชัยภูมิ
อ๋
อันนี้คือใคร
อ๋อ
อ
นี่ฟิล์มรัฐภูมิ
นี่คือฟิล์มรัฐภูมิ
ฟิล์ม
อ่า
นั่นเอง
รัฐ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ภูมิ
สำหรับตอนนี้นะคะคุณฟิล์มรัฐภูมิก็ได้กลับมาจากประเทศอังกฤษแล้วอ่าก็ที่เขาไปเรียนต่อไป
อ๋อ
อ่า
แบบว่าไปทำสกู๊ปไปอะไรล้างจานไปของเขาเนี่ยนะเขา
อืม อืมอืม
ครับ
ก็ได้ไปเรียนต่อแล้วก็กลับมาแล้วนะคะตอนนี้อยู่ที่ประเทศไทยแล้วก็หลังจาก มีข่าวนะคะข่าวในเรื่องของเอ่อการตรวจ ดี เอ็น เอ นะคะกับลูกของเขากับคุณ
ครับผมแอนแอนดี้
อ๋ออันนี้
แอนนี่แอนนี่บ
บุ๊ก
บุ๊ก
รูคอ่ะ
ครับผม
อืม
แล้วก็นักข่าวนะคะก็ได้ไปถามกันว่าเออเราเราเป็นยังไงใช่ลูกหรือเปล่าอะไรอย่าง
อืมอืม
ครับ
อืมอืม
นี้นะคะแต่เขาก็ไม่ไม่ตอบคือเขาอุบไปก่อนเพราะว่าวันที่สิบแปดเดือนนี้ก็คือ
อ่า
ครับ
วันเสาร์เนี้ยก็ทางศาลเขาก็จะเรียกไปคุยกัน
ครับผม
อ๋อครับ
อ่าเขาก็จะบอกว่ามันเป็นเรื่องของศาลมันเป็นขั้นตอนของศาลเพราะฉะนั้นเขาจะไม่
อืม
ครับ
ตอบอะไรทั้งสิ้นนะคะอืม
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นเขาก็มาคุยในเรื่องของเอ่อที่เขาไปประเทศอังกฤษอ่า
อ่า
เป็นยังไง
แล้วเขา ได้ข่าวไหมคะว่าเขาโดนโดนโดนเหมือนกับโดนรวบตัวแล้วก็แบบจะถูกฟ้องถูกประเทศอังกฤษฟ้อง
เรื่องอะไรอ่ะ
ครับผมเรื่องอะไรอะครับ
เรื่องอะไรครับ
เรื่องที่เขาเอ่อโดนหาว่าไปทำอะไรหนังไปถ่ายหนังโป๊อะไรประมาณเนี้ย
โอ้ว้าว
ว้ายตายแล้วที่ไหนวะ
คือแบบว่าเขาไม่เขาไม่
ที่ไหนวะนี่คือ
ตั้งใจจะไปดูใช่ไหมคะ
<laughs> จะไปซื้อหนังสือ
จะไปซื้อคือว่าเขาไปถ่ายเรียลลิตี้ชีวิตของเขาเองว่าเขาไปใช้ชีวิตยังไงสามเดือนที่ผ่านมาเขาไป
อ่า
อืม
เรียนอะไรมาบ้างคือเขาก็บอกว่าเนี่ยผมไม่ได้ทำจริงๆถ้าผมทำนะผมคงไม่ได้มากลับมาอยู่เมืองไทยแล้ว
ครับ
อ่า
อยู่ตรงนี้ให้คุณ
ฮะ
เพราะว่าคงจะขายดีตั้งแต่ที่นู้น
เห็น
ใช่
ใช่
ไม่แล้วคือประเทศอังกฤษเป็นประเทศที่
แล้วพี่ฟิวรัตน์ภูมิ
ครับผม
ซีเรียสนะคุณไม่เหมือนประเทศเรานะ
เอาละครับ
เออ
เดินเดินอยู่จะมาถุยน้ำลายจะมาอะไรไม่ได้นะ
ใช่
ไม่
คะ
ไม่
ได้
บางทีน้องฟิล์มอาจจะไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำลงไปมัน
ได้เคร่งมาก
ครับผม
อาจจะล่อแหลมอืม
ใช่ไม่ไงเขาเห็น
ใช่
ใช่ค่ะ
เอากล้องมาถ่ายถ่ายกันไงเขาก็เลยแบบเอ๊ะทำอะไรเขามาก็มาล็อกตัวเลยเอาไขว้หลังเอามือฟิล์มไขว้หลัง
อืม ตายแล้ว
ครับผม
ตายแล้ว
อ่าแล้วก็นะ
พี่พี่ต้นส้มเนี่ยเป็นกัมพูชาเดินถอดเสื้อเหลือแต่จีสติงไม่มีใครจับเลยครับนึกว่าคนบ้า
โอเค ทำไมคะ
นึกว่า
ไม่มีใครกล้ายุ่ง
ไม่เอาน้ำสาดนึกว่าร้อน
นี่หาประเทศที่มันเจริญรุ่งเรืองหน่อยไม่ได้เหรอ